สวัสดีครับเพื่อนๆมาอัปเดตข่าวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันต่อนะครับผม ล่าสุดมีรายงานว่าก็ Man U นะครับมีข่าวเชื่อมโยงกับวูฟแฮมตันนะครับโดย Man U นะครับสนใจรูเบนเนเวสนะครับผู้จัดการวูฟแฮมตันนะครับก็ได้ออกมายืนยันว่า ตอนนี้นักเตะที่สำคัญที่สุดของเขาก็คือรูเบนเนเวสนะครับโดยวูฟแฮมตันนี้ตั้งราคาไว้ที่70ล้านปอนด์นะครับถือว่าเป็นค่าตัวที่แพงมากๆเลยนะครับโดยปัจจุบันนะครับวูฟแฮมตันก็ได้ออกมายืนยันว่าเขาต้องการที่จะเก็บรูเบนเนเวสเอาไว้นะครับโดยเขาจะรีบมอบสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะนะครับถึงแม้ว่าตอนนี้นะครับจะมีหลายสโมสรให้ความสนใจกับรูเบนเนเวสนะครับแต่ว่าสโมสรนะครับก็ยังยืนยันว่าจะเก็บรูเบนเนเวสเอาไว้นะครับ ก็ถ้าหาก Man U นะครับไม่สามารถปิดดีลของแฟรงกิ้งเดยองแล้วก็อาเดียงลาบิโอได้ตัวเลือกคนถัดไปก็คือเนเวสนั่นเองนะครับ ก็ติดตามมันต่อไปนะผมอย่าลืมนะฮะกดไลค์ Subscribe กดแชร์ให้ด้วย